ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะจ๊ะ อัดหูดังแท้เนาะ ซื้อกับข้าว รถเมือต่ออันนั้นให้กันได้เด้อ โทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน ไวไฟเครื่องนั้นบ่ได้ต่อ ปะไว้หน้าบ้านนะ ซื้อไปเลย ซื้อขนมของหวานนะ อันกินมีซื้อแล้วเนาะ คือเปิดเพลงแท้วะ ฮะ เสี่ยวข้อยคือเปิดเพลง มันเมาบ่ โอ้ บรรยากาศ
เบิ่งดู กินเบิ่งดูนะ มันส้มบ่หรือ
มังกร ภูเหล็กไฟแท้เนาะ
อ่ะ คือว่าไปลองว่าไปหาเห็ดอันนั้นบ่มีได้บ่เห็ดไข่
โอ้ บ่ได้มี บ่ได้ไปหาจักเทื่อ
อะไรลูก
เขาชวนไว้ มังกร กินนำแหน่
ก็มาก็ไปยอดฟ้ามาเริ่ม
กินนำแหน่ มา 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 อุ้ย ย่าคือได้เงินหลาย อุ้ย ตายลูกกู เช็ดให้มันไว้ เช็ดขี้ดินนะ
เยอะพัดเยอะมากอันนี้ เอามา
เอา คำมันเยอะเฮ้ยเนาะ
เอามาห่อดีกว่าแม่ว่า
มาแล้วก็มากินข้าว กินข้าวแล้วก็ฟ้ามาเริ่มท่านเดียวตับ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 ข้าวละ
เจ้าเจ้าละท่านจะได้เจ้าฟ้าว่าเพิ่นนอนแล้วสะดุดตื่นมา
เออ เอา เฮ้ย คุณว่าสุไปยอดน้ำกรดได้หั่นนะ สุไปจี้
อยู่นี่
โซเล่เดียวอะ โซเล่ในหน้า พอร้านค้า ว่าไงนะ
ก่อนนะกินกับปู ไม่ต้องกินกับข้าวเลย
กินไปเลย กะปู ชิเลอ โอ้ย มันละอิ่มบ่ตัวเดียวบ่
เบ่ง
สี่ห้าคำก็ของหวานข้าวกำ
คุณเต็ม คุณเต็ม
เอาไก่ไปละกว่านี้แล้ว
ข้อยก็เริ่มสิกว่าแล้วล่ะ
เห็นเอาไก่เอานกระเบงละกว่านี้แล้ว
ยังคือออกยาก ปลดเบิ่งดู ค่อยบ่แล้ว ค่อยเอาไปกินเล่นเนี่ยนะ มักกินเล่น มัน หางผักบ่มีบ่
ไก่พงเกยพงเกย ค่ะ
บ่มี เบิดแล้ว
มาเห็นเพลอ
ชิเลอลาบปูลาบปลา ลาบหยังอะไร
ลาบไก่
ลูกน้องก็เลยกิน
ลาบไก่เลยเฮ้ย ลาบไก่
ไม่กินไข่
จากบ้านอันนี้นะ
เขากินลาบกินมาลำไยกันหูอยู่
คัดขาอีกวะ ใช่ครับ
ไข่ขัดขา เอาไปเลยกงสี
ไม่รู้ว่ากินอะไร ไม่มีแนวกิน
หมูหมากาไก่เลย เอาแม่นี่ เอาลาบไก่ว่าซั่น
อันนี้เลยจักบาทหนึ่งอะ
เช้า
เมื่อนี้เลิกกิน
ปิ้ง ปิ้งแล้วก็วีเข้าป่า รู้จักอยู่บ่ ปิ้งแล้วก็วีเข้าป่าไปเลย ไปลงกิน เยอะคำมันบ่จักแนวกิน
เลยปลาหมึก
น่ะ
เจ้าเลยกินคนเดียว
โอ๊ย
บ่แพ้แนวกินน่ะ อยู่ละทีมันหนาวเลย
มีแนวเอา
อันนี้ซั่วไก่บ่
จ้า
ซั่วหรือหยัง
แกงเบิ่งแกง
ลาบไก่กับไก่
จ้า
ลาบไก่กับไก่
ไก่
ก็เลยนะ
แต่ว่าโทษนะเนื้อไปมันเนื้อ
เอาบ่
นะ
มันก็ดูบุ่มเลยนะ เออ ต้องถามมาเนื้อเพิ่มมาแต่ว่าเห็นว่าเอามาขายได้พูดอยู่เนาะ
เพื่อรู้สิ
หมาอ๋อ หมาตัวน้อยๆ ดำๆ
มันเรามาหาซื้อปลาต้อนลูกเมื่อแกงขึ้นมาชมก็ไม่ได้
อันนี้นะเฮ้ยเลยเฮ้ย อันนี้นะ
กินสองคนกันเลยเบรกกันอยู่ละคนละโต
เออ แม่น กินโลด มันจะหั่งไปหน้า ค่อยเอาสามอย่าง พร้อม มีเงินขายยางมันกินแค่นั้นเนาะ เว้ย
คนถืกเลขนะ
เพ้อ บ่กงสีนะ
เออ
ลายเฮลอ
20 บาทนี่เด้
โอ้ย ก็นึกว่าถืกเป็น
20 บาท
รางวัลที่ 1 ซะเนาะ
ได้ถืกเดี๋ยวรางวัลที่
ที่เลิศลาบปลา
ลาบ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่
เออ เออ
นี่ลาบปลา
ลาบปลาหยัง
ลาบปลาดุก ลาบเป็ด
หืม
ลาบเป็ด
คนละอันนี้
ลาบหมู
อันนี้ลาบ
ไอ้นั้นหมกปลาซิว
หมกปลาซิวเนาะ
จ้า
อันนี้ลาบไก่บ้าน
ลาบไก่บ้าน เอามาลองดูสิ
แซ่บเลยยาย
ยำ
มาแต่งให้เลยค่ะลูก
อันนี้บอก
เออ
เมื่อละ
นี่ตะ นี่ไอ้ดุ้ยจะมาใส่คนเนี่ย อันนี้
ข้างหลังบาดูตึงแกะ
ข้าวดำ
อันนี้ฮะ หมกปลาซิว
อย่าดอก ค่อยชิเมือเบิกอย่างเดียวเนี่ย ปลาค่อยก็มี อันนี้พร้อม นี่
สองอย่างบ่ยาย 40 จ้ะ
กับเจ้าว่าลาบไก่บ้าน
แม่น ลาบไก่บ้าน
อันละเท่าไหร่อันนี้
20
20 ยาย
อ๋อ เท่าไหร่เนาะ
เมียเจ้าบ่ได้มาบ่มื้อนี้
เอาหลาน
ฮะ
เอาหลาน
นึกว่า
นี่ซ้ำนี่แหละนี่
อ๋อ นึกว่ามันบ่สบาย
ลูกหลานแบบนั้นแหละ
หลานจักคนเดี๋ยวนี้
หลานผู้เดียว
บ่ โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ